Ten of Wands นี่ งานมันสิหนักสิงานสิหนักก็อย่าแต่ว่าเจ้าก็สิมีเงินเข้าใจบ่เจ้าสิประสบผลสำเร็จสิมีเงินเข้ามา มีงานดีกว่าบ่มีงานเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่งานหลายแรงเฮ็ดงานหนัก งานหลาย เฮ็ดงานหนักเพื่อครอบครัว นี่สิ่งที่ท่านมองเห็นเจ้า เจ้าเป็นคนดีเด้อจ้าเด้อเพิ่นเห็นอยู่ เอองานมันหลายมันพุ่งมาหาเจ้าเห็นบ่ จนหอบกลับมาเฮ็ดอยู่บ้านนี่ให้เจ้าอดเอาเด้อ มีงานดีกว่าบ่มีงานเนาะจ้าเนาะให้คิดจั่งซี้คนที่คนที่บ่มีงานก็ยังอยากได้งานเลย มีงานก็จั่งมีเงินจั่งซั้นเนาะจ้าเนาะหากงานหลายเจ้าบ่ต้องท้อแท้ดอกเฮ็ดไป เดี๋ยวเจ้าสิประสบผลสำเร็จเด้อ เจ้าสิมีเงินเห็นบ่เนี่ย ตามที่เจ้าปรารถนาและครอบครัวเจ้าก็สิมีความสุขเห็นบ่ นี่คือสิ่งที่แม่ธรณีท่านอยากสิสื่อสารผ่านหน้าไพ่เนาะจ้าเนาะ ความรักถึงแม้สิเคยอกหักเคยผิดหวังมานับจากมื้อนี้เป็นต้นไป มันสิ มันจบจ้ะความรักของเจ้าที่ถูกคนรักหักอก หรือว่ารักสามเศร้า เจ้าบ่ต้องไปคิดอิหยังหลายเข้าใจบ่ เอ่อนับจากมื้อนี้เป็นต้นไป มันก็ เอ่อเป็นบทเรียนน่ะจ้ะเป็นบทเรียนของเราเนาะเอ่อสามดาบขึ้นก็ได้ เป็นบทเรียนของเรา หากบ่มีอุปสรรคเราก็บ่เข้มแข็งจิตใจเราก็บ่